นะครับจากคอมพิวเตอร์เป็นคนใช้นะครับ ห่างหายไปหลายวัน วันนี้มีโอกาสได้ช่าง บุญโหมาช่วยนะครับเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ ช่วยได้บ้าง ไม่ได้บ้างเพราะว่าภารกิจเขาก็เยอะ อ่าและแล้วไอ้สองตัวนี้ก็ ไม่รู้อะไรของมัน
มีใส่ฝาเบรกป่ะ
เฮ้ย เอ็งเป็นอะไรอีกแล้ว
เปลี่ยนเบรกไอ้มือลิงครับชุดเบรกหลัง
เปลี่ยนผ้าเบรกหลังใช่ไหม
ครับทั้งชุดเลยครับ
อ๋อเป็นสายด้วย
ครับ
เฮ้ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอง
พอผมก่อน
ถอดมาไอ้เขาอุตส่าห์ทำอุตส่าห์ถ่ายแล้วเสียฟอร์มหมดเลย
ไม่คือมัน
เออ ไม่พร้อมไม่บอก
ชิบหาย
เฮ้ยเอ็งไม่พร้อมไม่บอกให้ถ่าย เสียเสียชื่อหมดเลยใช่ไหม
เข้ามาปะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นะครับรถเจ้าฟิวก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ
เอาออกมา ยกอีกยกอีกยกอีกยก
วันละนิดวันละหน่อย
สองมาก่อนสองมา
ก็ ใส่โซ่ก่อนก็ได้ถ้าเอาโซ่เดิม ถ้าเอาโซ่ก็ใส่โซ่ก่อน หรือก็ค่อย
เออสู้ใส่ไงวะ
ค่อยปลดข้อต่อก็ได้ถ้าใส่ไปแล้ว
กดข้อต่อ เห็นแล้ววะ เออมึงมึงหน่อยขยับขยับนะเฮ้ยใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นเอาเข้าเอาออกไปอีก
หาจริง
เฮ้ยได้แล้วอ่ะเข้าเลย
ไม่ต้องล็อกขาพี่ชาย
มึงก็อย่าสั่นดิ
สั่นทำไมไม่ฟิวโอ้ยปลื้มเองยังไม่ได้ถอนนี่
เอา ไม่ต้องล็อกไอ้ฟิว
เอ้ยพอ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  มาได้ไงวะเฮียเฮ้ย เฮียเหมือนตามมา
เพิ่มเติมคืออะไรบ้างเพลาใช่ไหม เพลาบวกอะไรบวกบวกกันช้ำ
กันช้ำ
แล้วก็สายเบรก แล้วก็มืออะไรเนี่ย
มือแมว
อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับคันนี้อัปเดตแล้วก็พังแล้วก็อัปเดตอีกเรื่อยๆอย่างไม่มีวันสิ้นสุด
ใส่นี่เนาะ
ใส่เลยอันนี้แหละสวย
อันนี้ใส่ง่ายมันตั้งง่าย
ไม่อันนี้มันแบบมัน
อันนั้นมันตั้งยาก
น่ารำคาญเกินตั้งยาก
เออยาก
แล้วมันต้องเอาครีมอะไรมาวุ่นวาย แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว
เออ
แล้วน็อตเนี่ยเอาไปไว้ไหนอะ
นี่อยู่นี่
ยางนอกเบอร์อะไรดีครับ อ่าอัปเดตไปหลายรายการพวกระบบเบรกใช่ไหมอ่างั้นก็จัดไปได้เบรกกับเขาใช้สักทีไป ได้
<laughs>
เอาเบรกเบรกเบรก โอเคโอเคใช้ได้ นี่ขนาดดุมเจาะนะเนี่ยยังเบรก โอเคเดี๋ยวทำอะไรค่อยพรุ่งนี้เนาะ ค่อยขยับต่อ